สวัสดีครับวันนี้ช่องคนอยากเที่ยวพามาเที่ยวทะเลที่ดอนหอยหลอดสมุทรสาครนะครับ ครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าเดินชม เที่ยวทะเลครับแถวดอนหอยหลอดนะครับเดี๋ยวเราเดินดู สินค้าและเดินเที่ยวได้เลยครับ ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะประมาณนี้ครับนักท่องเที่ยว นั่นก็จะเป็นลานจอดรถ แล้วเราเดินเลาะหาของกินครับ อันนี้ก็เป็นจุด เช่าเสื่อ เสื่อไว้ปูนั่ง มีผืนละยี่สิบบาทนะครับ ดอนหอยหลอด ดอนหอยหลอด กฎระเบียบ นี่ก็จะเป็นทะเล ข้างในให้เที่ยว พักผ่อนร่มรื่น ช่วงบ่ายน้ำลดลงเยอะ
ไปไปกับยายฟูไป
ของเมืองเฉลิมพระเกียรติ
จำได้ป่ะก่อนจำได้ป่ะมีบัตร คิวรถอยู่ ด้วย แล้วก็ ได้ได้ ก็นั่งจากนู้นมา มาเรา
เป็นบันทึก
รถมันไปหมดแล้วรถ กดดูแล้วก็เดินออกไปโบกรถ
เป็นบริเวณศาลา กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบน
ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราไปเดินเลาะ ซื้อของกินของใช้กัน นี่เป็นศูนย์อาหารเป็นตลาด ศูนย์อาหารชุมชนเป็นตลาด พวกของกินอาหารทะเลจะเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชาย
เฮ้ย บอกว่าเก็บตังค์ที่จะให้ ขอปทุมมาไปซีค่ะ
เป็นตลาดอาหารทะเล
ต้นจอ ลูกสาวจานลอยแก้วจ้า ลูกสาวอ่อนๆกันเลยค่ะ คุณฟันทอดเลยจ้าดูก่อนได้เลย
ทะเลหอย ปูกุ้ง ปลาทู
คุณฟังไหมคะอร่อยนะไม่อร่อยไหมได้เลยค่ะ
ปลาสลิด
ไม่ไหวแล้ว
ปู
กะเพราปกเรกะทิสดเลยจ้า
ปูกุ้งตัวใหญ่ๆกล่องละสองร้อยร้อยห้าสิบ
ไข่หอยเชลล์ค่ะ อร่อยจริงปะ จริงมาชิมดิ
หมูกั้งตัวใหญ่ๆเลย
หอยหลอดสดก็มีนะคะสลัดสตรอเบอรี่มีนะคะพี่อะไรไหมเลือกได้เลย ได้จ้า หอยหลอดหอยลายหอยหวานพี่ชิมก่อนได้นะคะ
หอยปู
รับทุกอย่างจากเออฟรีได้นะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาทะเล ปลา
หัวก็เป็นแล้ว ยักยัก
ปลาน้ำจืด
แล้วทำไมย้อนใส่คันอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
ร้านค้าอาหารทะเลเต็มไปหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนหมอนร้อยหกสิบชะนีร้อยยี่สิบ ปลา ร้านน้ำดอนหอยหลอด ข้าวเกรียบปลาทู ไม่สุดมาก
ก็ไอ้นี่ยังไม่ได้พูดที่เขาซื้อมาน่ะ
มันจะเป็นห้องน้ำ
ไอ้คนพูดว่าไก่โปเมื่อกี้ อย่าโกหกนะ
ศาลา
พูดมันพูดเมื่อกี้
ท่าเรือลงเรือ ดูแล้วก็ลงเรือเที่ยว ในจุดลงเรือของนักท่องเที่ยว
แต่ว่าปล่อยตัวเล็กไปแล้วก็จับตัวใหญ่ลง เออ ได้ตัว
ช่วงบ่ายๆมันน้ำทะเลมันจะลดลงเยอะ เดินลงไปได้เลย มันมีเรือจอดรับอยู่ข้างล่าง ครับสำหรับคลิป นี้ก็จะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนอยากเที่ยว หรือว่าเพจคนอยากเที่ยว ด้วยนะครับ สวัสดีครับ